มีที่ทำเล็บด้วย มีที่ทำเล็บด้วย พีมีที่ทำเล็บด้วย พี่ชามีที่ทำเล็บด้วย เนี่ย เนี่ยดูดิ เป็นที่ทำเล็บอ่ะ อ่ะ เอายังไง เอายังไง จะเอาอันไหนหนึ่งอัน ให้เลือกเอา
อันนี้
โอเค เอาอันนี้นะ เอาอันนี้คือเอาอันนี้เลยนะ
สวัสดีครับ เราพบกับสองซ่าพาสนุกนะครับ วันนี้เราจะไปเที่ยวเชียงใหม่นะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ ว่าเที่ยวเป็นยังไงนะครับ เดินทางไปเลย
เดี๋ยวเรามาสำรวจห้องกันก่อนนะคะ ว่ามีแบบไหนบ้าง
ใช่ครับ ผม
พี่ชาวิ่งเข้าไปละ
หาโต๊ะทำงานอยู่
วิ่งเข้าไปละ
โอ้ย yes โต๊ะทำงาน
โต๊ะทำงานข้างนอกก็มีนี่ไง เป็นโซฟาตรงนี้ไง
เนาะ
อันนี้เป็นโต๊ะ
ฝนที่ตา
เหมือน
อะไรคะลูกขา
เราเนี่ยอยู่
ตัวไหนอ่ะ
หาอะไรคะ
ตัวไหนต้องตันมา
อ๋อ นี่ไง นี่ไง นั่งตรงนี้เลย
เราจะไปกินข้าวกันนะครับ ช่วงนี้
เรากำลังจะเข้าไปในเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่กันแล้วนะคะ
เชียงรายหรือเชียงใหม่
เชียงใหม่
เชียง
ไปทานข้าวกันค่ะ
ข้าวไม่เหมือนเดิมนะครับเหมือนที่คิด
บ๊ายบายโทมัส บ๊ายบายโทมัส
ส้มตำเผ็ดๆ
พี่จอยยังไม่มีเลยมีแต่ข้าว
อืมมีแต่ข้าวเหรอลูกเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาของ
ลองดูนะทุกคน
นั่นไงของที่ชายครับ
ท่านผู้ชม
ของที่ชามีแล้วไงนี่น้ำมาแล้วนี่หนูทานป่ะลูก
โหดูนะ ทุกคน ดูนะ
ก็ตามนะ
เอาน้ำมะม่วงเอาน้ำมะม่วงไหม
นี่คือปูปลาร้าชัดๆเลย ดูนะ
ขอบคุณครับ
มาทางนี้หน่อย
ก็ เอาด้วยเด็กใจ
<laughs> นี่ไงนี่เป็นพลาสติก
จะไม่มีถ้วยเด็กมีแค่จาน
<laughs> ไม่เป็นไรครับผม
ถ้วยเด็กจาน
<laughs> นี่ไงเป็นพลาสติกไม่ตกแตก
อร่อยไหมคะ
ไม่เห็นเผ็ดเลย ไม่เห็นเผ็ด อร่อย
อืม พี่จ้าพี่จ้าพี่จ้าไม่เอามือจับนี่สิลูก
หนาวน้ำ
จ้าพักหนึ่งลูก
กินเอง เป็นผัดเผ็ดแซ่บ
ว่าเหรอน้ำอ่ะ
ตั้งใจมาทานร้านนี้เพื่อส้มตำมันคือร้าน
ไปละ อ่าน
กา
กินน้ำเยอะๆเลย เป็นไงบ้าง
อ่ะระวังระวังอ่ะถือถือลงไปลูกโอเค
อืมเผ็ดครับ
อ่า
นี่มาโอเคไก่มาแล้วครับพี่ชาย
เดี๋ยวนะพ่อกระเกลียหน่อย
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงอันนี้ไม่ต้อง อันนี้
ไก่ค่ะ
ไก่อีกอันหนึ่งนะครับนี่ครับเป็นไก่ของผม
มือพ่อหวั่นไปหวั่นมา
ไก่ทอด
อ่ะแม่ ซ่อมไม่ได้
อ่าไก่ย่างมาแล้วค่ะลูก
ขอหมูหน่อย ขอหมู
พ่อระวังเสียงไก่
เอาละครับอันนี้ลูก
พี่ชาเอานี่ พี่ชาทำอะไรคะ
ขอหมู
นี่ไงนี่ไงนี่ไง อ่ะ โอเคอ่ะ ทานเลยนะคะ
น้อยนะที่บ้าน ดีว่า
อ๋อเดี๋ยวเรา
อ่ะ
โอเคค่ะ ทานเยอะๆค่ะทานโชว์เพื่อนๆหน่อย เออผักยังไม่มาเลยน้ำแห้งหมดแล้ว
อืม อืม เดี๋ยวนะเหมือนกัน
โอ้ยก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่พี่ชายมาแล้ว ว้าวว้าวว้าว ตักเส้นทานเลยค่ะหนูคะ ชาตักเส้นทานได้เลยนะคะ
ตอน เราจะมา
จุ่มแซ่บเนื้อน่องลายนะคะ ของโปรดของพ่อค่ะเนื้อค่ะเนื้อเนื้อ
อันนี้ใส่ปึ๊บเลยนะ
ค่ะ คุณคะเราจะแยกได้ไงว่าอันไหนเนื้ออันไหน หมูคะ
ที่เหลือเป็นหมูครับ
อ่ะใส่เนื้อก่อนเอาเนื้อไปก่อน
อันนี้ใส่ได้เลย
ใส่เลยใส่เลย เดี๋ยวมันก็ไปมิกกันเอง <laughs> พี่ต้า พี่ต้า
อ่ะเดี๋ยวเอาตักขึ้นมาก่อนเลย มันน่าจะ
ไม่เอา
อร่อยนะ เผ็ดนิดหน่อยแซ่บแซ่บแซ่บแซ่
เผ็ด เผ็ด
ถ้ากินกินอันนั้นได้กินนี้ไม่ได้ได้ไงเอาละ
บแซ่บมากเลย
เดี๋ยวนะ
โอเคครับตอนนี้เรา ทานข้าวเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาช้อปปิ้ง นะครับ
รถมาแล้ว ไปกันค่ะ รถไฟมาแล้วค่ะ ไปเลยตามพ่อไปเลย โอ๊ยอะไรอะไร ฮะ
แล้วก็ เนี่ยต่อไปนี้มีประวัตินะ
ฮะ อย่านะ มีประวัติ โอ๊ยไปไหนไปไหนดึงไปไหนเนี่ย ดึงไปไหนเนี่ยดึงไปไหนเนี่ย เดี๋ยวอนุญาตให้พี่ชาไปซื้อเพโดได้หนึ่งชิ้นนะคะ
เย้
เอาไปปั้นกันนะคะ
ผมละครับ
ได้หนึ่งชิ้นค่ะ
เย้
เอาไปปั้นกันนะคะจะได้มีกิจกรรมในห้องนะคะ
เย้
เพราะว่า ถ้าไม่มีซนแน่ๆค่ะ เดี๋ยวเราไปซื้อกันโอเคไหมคะ
เย้เย้
โอ้ย ให้เดินค่ะให้เดินค่ะให้เดินค่ะ ลงไปข้างล่างค่ะเด็กๆ
อาจับดีๆจับดีๆ
ลงไป
อ่ะไปค่ะชิชาเดินดูด้วย
เฮ้ยพี่ชาย
พี่ชา
ไปค่ะ ไปทางนี้ค่ะเลี้ยวซ้ายไปเลยค่ะ
เขาเรียกว่าตัดรถต่างหาก เขาเปลี่ยนได้ไหมคะเป็นเลโก้บักกี้เซ็ต
ไม่ได้ เอาเหรอ
เออ
ซื้อแต่เลโก้จริงๆของเต็มบ้าน
เลโก้บักกี้เซ็ตอะ เลโก้มินเนี่ยน
อ่ะเข้าไปเดินดู เอาราคาที่ไม่เกินหนึ่งร้อยบาทโอเคไหม
ขอ ขอเอาเลโก้มินเนี่ยน
เอาราคาที่ไม่เกินหนึ่งร้อยบาทค่ะ
เลโก้มินเนี่ยนครับ ไหนอะ
ไม่เกินหนึ่งร้อยบาทค่ะพี่
มินเนี่ยนเลโก้มินเนี่ยน เฮ้ย นี่รีไหมอ่ะ
หืมธานอสเหรอ
เป็นเป็นธานอสอ่ะ
โอ้อันนี้เจ็ดร้อยกว่าบาทเลยนะ ดูราคาก่อน เดี๋ยวแม่ขอดูก่อน
เป็นมาเวอร์ น่าคุณชอบตัว
อ๋อสามร้อยยี่สิบ สามร้อยยี่สิบบาท
เอาไหมเนี่ย
เอายังไงอ่ะ
เฮ้ยนี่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 
อ๋อ
นี่ไหนเนี่ย
มันคืออะไรอ่ะ
โอเค
ตู้เกม
แล้วก็
มันก็แค่ต่อเองนี่มันไม่ได้มีอะไร
อ๋อจะ
เดี๋ยวไปเดินดูทั่วๆก่อนไหมอ่ะ
ไม่รู้ว่าเลโก้อันนี้เลโก้ของเด็ก เลโก้
หืม
ลิซ่าจะเอาเลโก้
แบบไหนอ่ะ
เฮ้ย
เอา พ่ออยู่ไหนแล้ว อุ้ยอันนี้มันเป็นแค่หุ่นยนต์เฉยๆไม่มีอะไรมันไม่ได้ตื่นเต้นอลังการอะไร
แต่เลโก้ล่ะ ใครจะมาพีย้อนนะ แม่
มันจะมียี่ห้อนี้ไง มาดูนี่สิ มันจะมียี่ห้ออะไรพวกนี้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย
ไม่อยากเอา
นี่ไงเนี่ยต่ออย่างเงี้ยเห็นไหม
ไม่เอาอ่ะ
อยากได้เป็นชิ้นเล็กๆกันน่ะเหรอ
อือฮึ อย่างเช่นเลโก้มันนี่
นี่ไงดูดิ โอ้อันนี้ก็
มันนี่ก่อน
อันนี้ก็หลายหลายตังค์บอกไม่เกินร้อยไม่เกินร้อยทำได้ไหมไม่เกินร้อยครับมาดิ ดูราคาด้วยสิ
เลโก้บัฟฟี่เฟส
อันนี้เป็นมาริโอ นี่ไง มาริโออุ้ยเป็นตัวสะสม
สะสมอีกแล้ว
ไป
ผมชอบตัวที่เป็นคอลเลคชัน ที่มันต่อ ผมอยากได้จังเลย
เอาแบบไหนล่ะลูก เอาแบบนี้ว่าเนี่ย แต่ทานอสอ่ะเอาแล้วหนูจะเอาเหรอ เอาแล้วเอาอะไรอ่ะ นี่มันเป็นแบบพลาสติกพลาสติกแล้วเราก็ออกแบบเอง เอาอะไรเลือกเลยเร็วๆ บอกว่าไม่เกินหนึ่งร้อยไม่เกินหนึ่งร้อย ร้อยบาท นี่ไง ร้อยเจ็ดสิบ มันเล็กเกินไปกล้องต้อง advance แล้วกล้องต้องเก่งๆแล้ว ได้ยังตกลงยังคะ เท่าไหร่ดูราคาด้วย หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท อดค่ะ ไปดูอย่างอื่นก่อนก็ได้อันนี้สามร้อยสี่สิบ จะเอาเหรอ เอาทำยังไงดีอ่ะ อันนี้แพงเลย
ไม่เอาแล้วเลโก้
น้อง น้องเอาอะไรมาเฮโด ว้าว
ชีต้าไปซื้อดอสดีกว่าร้อยเนี่ยมานี่
กี่บาท
สามบาท
ไหน
สามบาท
มาเร็ว ไม่เอาแล้วไอ้เนี่ย ชีต้ามีเป็นโอ้โห
น้องทำไมเอาบัสไลเยียมาด้วยล่ะน้อง
ถุงเบอร์เริ่มกล่องเบอร์เริ่มนะลูกซื้อ
น้องเอามาทำอะไร
เอามาทำยังไง
แม่สามบอกว่าให้เอาแค่อันเดียวไม่ใช่เหรอ ทำไมเอามาเป็นเซตเลยล่ะคะ
ก็ห้าร้อยเจ็ดบาทนี่นา
อะไรห้าร้อยสิบบาท
ก็ห้าร้อยเจ็ดบาท
เอาไปค่ะ
อืม
เอาได้มาซะแล้ว เอาไปตามพี่ชิต้าไป
เดี๋ยวนี่ตัววัด บึ้ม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 
เนี่ย
มีที่ทำเล็บด้วย มีที่ทำเล็บด้วย ทีมีที่ทำเล็บด้วย
เอานี่ไปต่อ
เนี่ยดูดิ เป็นที่ทำเล็บอ่ะ อ่ะ เอายังไง เอายังไง จะเอาอันไหน หนึ่งอัน ให้เลือกเอา
อันนี้
โอเค เอาอันนี้นะ เอาอันนี้คือเอาอันนี้เลยนะ
แต่ที่นี้ไม่ใช่รถก่อน ตรงนี้ก็ได้นะ ก็ไหนอะ
แม่ให้เอาไปต่อตอนที่อยู่ที่ห้องเฉ
นี่มีเข็มฉีดยาพี่กิ๊
ยๆ
ชี้จะดู มีเข็มฉีดยาด้วย อันนี้มันลดราคา อันนี้ไม่ลด
อันอันนี้อันนี้ไหนราคา
นี่ อันนี้ถูกกว่าอีกเห็นไหม
หรือจะเอา หรือจะเอา
อันนี้ถูกอีก
หรือจะเอาเป็นแผ่นงานที่ ให้ทำใช้สมอง
ใช้สมองครับ
เอายังไง
ใช้สมอง พี่
มา
จะไปเลือกใช้สมอง
ใช้สมอง
ต้องใช้ยังไงอ่ะ ต้องซื้ออะไรอ่ะ พอมาอยู่ตรงนี้ปุ๊บเนี่ย ก็จะน่า ถ้าไม่ได้ก็กลับเลยนะ
เนี่ยเอาเพโดไปเล่นกับน้องไหมลูก
อันไหน
นี่เอาละ
อืม ดูนี่ดิ น่ารักดี พี่ชายไม่สามบอกให้เล่นอันเดียว อันนี้มันเป็นทรายไม่ใช่เหรอลูก ไม่ใช่เพโดนะอันนี้
นี่นี่นี่อันนี้ไม่ลูก
อืม
ไม่ได้ อยู่โรงแรมไม่ได้อยู่บ้าน
ไม่รู้จะเลือก
ซอผมหยดไอ้นี่ซอผมหยดไอ้นี่ซอผมหยดไอ้นี่
พี่ชา
ไม่รู้สึกว่าเด็ก
นี่ค่ะ แม่อยากจะซื้ออันนี้ให้พี่ชาเอาไประบายสี เพราะพี่ชาเขาชอบระบายสีมากๆเลย
ไม่เอา
อันนี้มันจะเป็นเหมือนกับว่าเป็น
มันไม่เหมือนกันสิ
ชุด
มันเหมือนกันก็เป็นเลโก้นะ
นี่เลโก้หนูมีกล่องนี้เป็นถุงเบ้อเร่อ
ปลา นี่เป็นชุดคลุมเจ้าหญิง อันนี้เป็นกระโปรง
อันนี้เป็นเลโก้แข็งไม่รู้จะซื้อถุง
นี่เป็นกระโปรงให้พี่ชาระบาย สี อันนี้จะเป็น อะไรอะ หางปลา ฮะ เอาไหม เอาไประบายสีกัน พี่ชาเอานี้ไประบายสีไหมคะ มาดูนี่ เนี่ย เขาจะระบายเป็นกระโปรงอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย เป็นชุดกระโปรงอย่างเงี้ย เอาไหม
ไม่เอา
ระบายสีนะ อย่างเงี้ย
ไม่
ให้ระบายสีได้เลย
ไม่
ไม่เอาหรอ เดี๋ยวไปเจอกันที่ห้องนะ พี่ชาจะเลือกของเล่นเสร็จแล้วค่ะ
นี่ไว้ตก